สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะถือโอกาสนำคลิป Pick a Deck มาฝากนะคะ มาสนุกสนุกกันนะคะ หายไปนานนะคะ มีแฟนประจำ เอ่อ ยังคงมาดูอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะจัดไปสักคลิปหนึ่งค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะมากนะคะ รักสามเศร้า เขาคิดอะไรอยู่ และจะเลือกใครนะคะ คือยังไงก็ตามแต่นะคะ มีมาให้เลือกสามสำรับอะค่ะนะก็ยังคงเป็นการแบบว่าดูโดยรวมอยู่นะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ นำเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปนะ ไพ่ที่ออกมาเป็นยังไงเนี่ย เราไปปรับใช้ไปเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจในเรื่องราวรักสามเศร้าของเราได้นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะ สำรับที่หนึ่ง สำรับที่สอง แล้วก็สำรับที่สามนะคะ เลือกสำรับที่เราชอบนะคะ แล้วก็ต้องอย่าลืมนะคะ ช่วงที่อธิษฐานเลือกสำรับไพ่นะคะ เราก็ต้องนึกถึงคนคนนั้นนะ นึกถึงสถานการณ์ของเรานะคะ ก็ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ หรือจะเลือกเป็น Pop Socket สี บานเย็นนะ สีบรอนซ์เงินนี้นะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะหยุดคลิปไว้แล้วก็อธิษฐานเลือกสำรับไพ่ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวแม่หมอให้เวลา สิบ วินาทีนะคะ อธิษฐานเลือกสำรับไพ่ได้เลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ ขอเก็บสองสำรับก่อนนะคะ เรามาเริ่มที่สำรับที่หนึ่งนะคะ สำรับนี้นะ แล้วก็ Pop Socket สีบานเย็นนี้นะคะ ไว้ข้างบนแล้วกัน แรกสุดเลยนะคะ มาดูกันก่อนว่าเขาคนนั้นนะคะ คิดอะไรอยู่นะคะ เขาคนนั้นก็คือแฟนเราแหละนะคะ คิดอะไรอยู่นะคะ มาดูกัน สิบเหรียญค่ะ อัศวินถ้วย Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มีสองไม้ แล้วมีสองเหรียญค่ะ แหม คือต้องใช้คำว่า คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้รีบร้อนนะ มีแนวโน้มว่าไม่ได้รีบร้อน แล้วก็ยังลังเล ลังเลสุดๆ มีทั้งสองไม้ มีทั้งสองเหรียญนะคะ ลังเลสุดๆเลยว่า เอ จะเลือกใครอะไรยังไง ถ้าถามใจเขาจริงๆนะ เขาอยากชะลอไว้ให้นานที่สุด ชะลอให้นานที่สุด คืออาจจะไม่อยากเลือกเลยด้วยซ้ำ อยากเก็บไว้ทั้งสองคนนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่า เออ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยนะ แล้วก็ เอ่อ ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนให้กับตัวเอง เจ้าชู้พอสมควรนะคะ คนนี้ต้องบอกว่าเขาก็จะปล่อยไปแบบเนี้ยนะคะ ปล่อยไปแล้วแต่ว่าโชคชะตาจะพาไปนะคะ มันเหมือนกับว่าเออใครทนได้นานก็อ่าอยู่กันต่ออะไรประมาณเนี้ยเขาไม่เครียดเขาไม่เดือดร้อนเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าถ้าจะเขาจะเขาจะตัดสินใจเลือกใครนะคะ มันมีสิบเหรียญด้วยนะ สิบเหรียญสองเหรียญนะคะ เอ่อแม่หมอมองว่าเขาจะเลือกคนที่ สมมติว่าคบกันไปแล้วนะคะ ก็จะพากันไปแบบว่า มีคือช่วยกันทำมาหากินนะคะ นะเลือกคู่ที่จะส่งเสริมกันไปในเรื่องของเงินเงินทองทองนะส่งเสริมฐานะเรียกได้ว่าเอ่อไม่ไม่ใช่แบบว่าเลือกแล้วต้องมาแบบว่ากัดก้อนเกลือกินไม่นะคะ ไม่ว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราไม่ได้หมายความว่าพอเป็นผู้ชายแล้วแล้วเขาก็จะเอ่อชอบที่จะต้องมาหาเลี้ยงผู้หญิงอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ คือคนคนนี้ต้องบอกว่าเขามองเห็นว่าในในความเป็นครอบครัว ในความเป็นคนที่เป็นแฟนกันที่จะแต่งงานแต่งการกันไปอ่ะมันต้องมีจุดนี้นะคะ ต้องมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง และตัวเขาเองตอนนี้เขาโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องความรัก มันเหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะอยู่กับปัญหารักสามเส้านี้ได้ไปนานๆเลยทีเดียวนะคะ เขาไม่ไม่ไม่เดือดร้อนใจไม่วุ่นวายใจปล่อยไปแบบนี้แหละนะคะ อ่าโอเค ทีนี้มาดูว่า เอ่อเขาจะเลือกใครนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเนี่ยใบหนึ่งก่อนนะคะ ห้าไม้นะคะ แล้วกับอีกคนค่ะ กับอีกคนค่ะ เจ็ดไม้ เอาละ ทีนี้มาดูกันนะคะสำหรับว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่านะคะ อันนี้เราจะดูว่าเขาเลือกคุณไหมและเขาเลือกมือที่สามไหม มันเป็นไพ่ที่เราต้องมามาเขาเรียกอะไรนะ มาเปรียบเทียบกันว่าไพ่ของใครจะดีกว่ากันนะคะอ่ะ มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน ตัวเรานะคะ คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งค่ะ The Lover ค่ะ ลุ้นลุ้น เก้าดาบค่ะ The High Priestess ค่ะ สามเหรียญ หกดาบนะคะเอาละ ไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่นะคะ กับอีกคนนึงล่ะคะ เขาจะเลือกไหมจะยังไงนะคะ มือที่สาม สามไม้ค่ะ เจ็ดดาบ แปดเหรียญ หกไม้นะคะ แล้วก็สี่เหรียญ เอาละ มาดูความรู้สึกของเขากัน ซึ่งความรู้สึกของเขาหรือสิ่งที่มีแนวโน้มว่าเขาจะทำเนี่ย มันบ่งบอกถึงว่า เอ่อ มา มาเขาเรียกว่าอะไร วัดแนวโน้มว่าเขาจะไปในทิศทางไหน กับเรานะคะ ต้องบอกเขาก็วุ่นวายใจพอสมควรนะคะ วุ่นวายใจจริงๆ วุ่นวายใจทั้งเราทั้ง ทั้งคนที่มือที่สามนั่นแหละ คือมันเหมือนกับว่าไอ้ความรู้สึกของเขาอ่ะ คือเขาก็ไม่พอใจกับ กับไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะ น่าจะ <laughs> วุ่นวายใจมากทั้งสองอย่างแล้วรู้สึกเหนื่อยด้วย แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะคะ กับคุณนะคะ คนที่เลือกสำรับแรกนะ The Lover หกไม้นะคะ มีความผูกพัน มีความรักนะคะ แน่นอนคุณเองคุณยังอยู่ในใจเขานะคะ แต่ก็เขาเองอ่ะ แม่หมอมองว่าเขาอยากที่จะพูดอยากที่จะคุย ไม่ได้อยากให้คุณไปไหนนะ แม่หมอมองว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณไปไหน แต่ว่ามัน มันสถานการณ์เหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ได้ให้มัน มันเกิดขึ้นมาแล้ว เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแหละนะคะ อยากสานความสัมพันธ์ต่อกับคุณก็อยากนะ แต่ว่ามันมีความลังเลใจสูงมาก ทั้ง The Lover ทั้ง The High Priestess บ่งบอกถึงคนที่ ที่ว้าวุ่นใจสุดๆ โดยที่ว่าไม่รู้จะทำยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อยากไปต่อแต่อ้าว และอีกคนนึงล่ะนะคะ เอ่อ ทีนี้หน้าไพ่ของเขากับอีกคนนึงต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมามันค่อนข้างที่จะนิ่ง ไม่ได้บ่งบอกถึงความรู้สึกมากเท่าไหร่นะ ไม่ได้บ่งบอกถึงความรู้สึกรัก ไม่บอก ไม่ได้บ่งบอกถึงความรู้สึกผูกพันหรืออะไร มันเหมือนกับว่า มันเหมือนคนที่ไม่รู้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาทำงานด้วยกันหรือเปล่า หรือเขา เอ่อ ดีลงานกันอยู่ในลักษณะแบบประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งมันไม่ได้หวือหวานะคะ แต่ถามว่าแล้วเขาอ่ะอยากจะเลือกไหม มันก็ไม่เชิงอยากจะเลือก แต่ว่าก็ไม่ได้อยากเสียไปอะค่ะ นึกออกปะ มันเหมือนเขาดูดูอยู่นะ สามไม้นี่ก็รอการตัดสินใจ ส่วน The Lover ที่มีต่อคุณก็รอการตัดสินใจ แต่ The Lover เนี่ย มันมี มันมีภาษีดีกว่าอยู่แล้ว เพราะมันบ่งบอกถึงความรัก บ่งบอกถึงความผูกพัน บ่งบอกถึงแรงดึงดูดซึ่งมากกว่า แม่หมอขออนุญาตมองว่าหน้าไพ่ของเขามีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณนะคะ มากกว่าอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าพอมองรวมกันไปทั้งหมดนะคะ มองรวมกันไปทั้งหมด มีความรู้สึกว่าเขาไม่เลือกง่ายๆ เพราะว่าเหมือนฝั่งเนี้ยเขาก็สองจิตสองใจ คือ คือคนบางคนชอบที่จะมีใครสักคนสำรองไว้อะ สี่เหรียญ ไม่ได้อยากที่จะเสียนะคะ ไม่ได้อยากที่จะสูญเสียไป นอกจากว่ามือที่สามเขาจะรู้สึกว่าเออ เขาไม่ไหวแล้วเขาขี้เกียจรอเขาจะไปประมาณเนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ราบรื่นมากซะทีเดียวนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะสองจิตสองใจนะ นะ แล้วก็เขาสองคนก็เอ่อเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ คือในความสัมพันธ์มันก็มีอะไรที่ที่ไม่ได้ราบรื่นนัก มันเป็นเจ็ดไม้นะคะ ก็มีเรื่องต้องเคลียร์ มีปัญหานู่นนี่นั่นอยู่เรื่อย ซึ่งคุณเองกับเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ มันมันก็มีปัญหาจุกจิก เอาเป็นว่าคนที่เลือกสำรับแรกนะคะ แม่หมอมองว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะเลือกคุณนะคะ แต่มันจะใช้เวลานานมากๆนะ หกดาบคุณจะเจอสภาวะนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง อาจจะนานพอสมควรอยู่ที่ว่าคุณเองคุณจะรอเขาได้หรือเปล่านะคะ เพราะคุณเองคุณก็วุ่นวายใจ ซึ่งเขาเองเขาก็วุ่นวายใจเขาก็รู้นะ แต่เขาก็ก็ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณนะ อยากที่จะไปต่ออยู่ ความรู้สึกกับคุณลึกซึ้งมากกว่ากับอีกคนนึงนะคะ อีกคนนึงมันมันอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าก็ก็ไม่ได้อยากจะเสียก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่าคนคนนี้นะ มือที่สามเขาจะเขาจะบอกว่าเออเขาไม่อยากจะทนเขาจะออกไปจากความสัมพันธ์ก็ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ากับคุณก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเนาะอ่ะโอเคสำหรับคนที่เลือกสำรับแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ทีนี้มาดูสำรับที่สองค่ะสำรับที่สองนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่นะคะ ได้ Wheel of Fortune ค่ะ สี่ดาบ เก้าดาบค่ะ หกไม้นะคะ สิบถ้วย คือต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็คิดหนักเหมือนกันเนาะ เออ คิดหนักเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นช่วงนิ่ง เป็นช่วงที่เขา ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เขาไม่อยากตัดสินใจ ไม่อยากที่จะวุ่นวายเรื่องนี้เลยนะคะ ชีวิตเขาเขาก็ทำงานของเขาไปนะ Wheel of Fortune กับสิบถ้วย มันเหมือนกับเขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ ใช้เวลาที่แบบว่า เอาละ ความรักความสัมพันธ์นะ แล้วแต่โชคชะตาจะพาไปก็แล้วกันนะคะ จะไปทางไหนก็ทางนั้น คือมันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในตอนนี้ เขาก็เลยปล่อยมันไปแบบนี้แหละนะ พอมี Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย หลายๆคนจริงๆนะ แม่หมอเห็นมาค่อนข้างเยอะนะ พวกรักสามเส้านี่คนกลางเนี่ยชอบนักเลย มันจะขึ้น Wheel of Fortune มาบ่อยมากนะคะ คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วแต่ว่ามันจะหมุนวนไปถึงไหนใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แล้วยิ่งมีหกไม้ด้วยเนี่ยนะปล่อยไปแบบเนี้ยนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดจะกระตือรือร้นจะทำอะไรเลย อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆ ถ้าเราไปเร่งเขา เขาก็จะบอกว่าเออ ขอพักให้หายเหนื่อยก่อน พักกายพักใจขอคิดขอประเมินดูก่อนนะคะ แล้วเขาเองนะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ถ้าเราใช้ชีวิตร่วมกันนะ เขาก็อาจจะใช้ชีวิตร่วมกับเรา หรือบางทีก็อาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ใช้ชีวิตกับครอบครัว เขาก็พยายามที่จะแบบว่า เอ่อ มีความสุขกับปัจจุบันของเขามากที่สุด แล้วก็ปล่อยวางไอ้ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ไว้โดยที่ยังไม่คิดว่าจะต้องมาทำอะไรกับมันนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากเรานะ พอ พอคนกลางเขาก็จะคิดแบบนี้ได้ แต่พอเราเราเป็นคนที่เราไม่สบายใจใช่ไหม เราก็จะไม่คิดแบบนี้นะ เราก็อยากที่จะเร่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนเร็วๆนะคะ แต่อีกคนนึงเขาไม่คิดอะไรค่ะ เนาะ แต่เขาก็กังวลใจนะ ทีนี้มาดูนะคะ ในส่วนที่ว่าเขาจะเลือกใครนะคะ ขอดูนะที่เขารู้สึกกับเราหน่อยค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ แล้วขอดูที่เขารู้สึกกับมือที่สามนะคะ <laughs> The High Priestess อ่ะ สูสี สูสีนะคะ รักเราก็รักนะคะ เอ่อ มือที่สามก็รักเหมือนกัน อ่า แล้วก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าไม่รู้จะเอาอย่างไรด้วย ทีนี้ต้องมาเทียบกันเลยนะคะ เทียบกันว่า ความรู้สึกของเขานะคะ กับความรู้สึกที่จะอยู่ เอ่อ ที่จะเลือกมือที่สามนะคะ ถ้าสมมติว่าไพ่เราดีกว่านะ หมายความว่ามีแนวโน้มว่าเขาจะเลือกเรานะคะ ถ้าไพ่มือที่สามออกมาดีกว่าเป็นบวกมากกว่าก็คงจะเลือกไปทางนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นไพ่กันค่ะ แปดไม้ค่ะ สำหรับเรานะคะ แปดดาบ สิบไม้ค่ะ สองไม้สองดาบ เอาละ ในส่วนของมือที่สามล่ะคะ อัศวินถ้วย The Hierophant ค่ะ สองเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ราชาเหรียญ เอาละ คือจะว่าไปแล้วนะคะ จากที่บอกว่า เอ่อราชินีถ้วยกับ The High Priestess นะ พอเทียบกันแล้วนะคะ ก็สูสีนะคะ เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงนะ ยังรู้สึกดี ซึ่งมันเป็นไปได้นะ คือในส่วนของรักสามเศร้าเนี่ย คนกลางอ่ะ เป็นไปได้ที่มันมีโอกาสว่าเขาก็รักทั้งสองคนนั่นแหละนะคะ รักแล้วก็รู้สึกดีทั้งสองคนนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่า เอ่อ พอมันมี The High Priestess ขึ้นมาด้วย ความหลงไหลที่เขามีกับ The High Priestess อาจจะมากกว่าหน่อยอ่า ความหลงไหลที่คนกลางมีต่อ The High Priestess น่าจะมากกว่าหน่อยนะคะ ในส่วนของเราค่ะ หน้าไพ่ค่อนข้างเรียบ ไม่หวือหวานะคะ แล้วก็มีความลังเลใจอยู่ในนั้น มันมีทั้งสองดาบ มีทั้งสองไม้ บ่งบอกถึงว่าคนกลางนะคะ ตัวเขาเขายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แล้วก็อาจจะมีแบบว่า มีปัญหาที่ <laughs> ยังไม่พร้อมจะคุยกับเราด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับนี้นะคะ มีสองดาบมีแปดดาบ เหมือนมีการปิดกั้นกันเล็กน้อยนะ เหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะพยายามที่จะคุย พยายามจะหาคำตอบ พยายามจะถามไถ่เขา เราก็จะเห็นเขาเงียบๆนิ่งๆ แล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยตอบ ไม่มีการตอบรับจากคนคนนี้ประมาณเนี้ยนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าเขาเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันสานไปต่อได้อยู่ มันมีแปดไม้ด้วย แปดไม้เป็นไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่มันเหนื่อยอะ่ะ คือไพ่ที่จะมาเสริมแปดไม้เนี่ย มัน มันไม่ดี แปดดาบสิบไม้ มันบ่งบอกถึงว่าพยายามอย่างหนัก มันก็ยากที่จะไปต่อได้นะคะ มันเหมือนว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันหนักอะ่ะ ความสัมพันธ์กับเราต้องบอกว่าหนึ่งละแปดดาบมันไม่มีความสุข นะคะ มันเหนื่อยด้วยสิบไม้ แล้วก็บางทีเรากับเขาอาจจะอยู่ไกลกันด้วยหรือเปล่านะคะ มีเรื่องของระยะห่าง เขารู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ เขาคบกับเรา เขาคุยกับเราอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาต้องใช้พลังงานเยอะในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดปัญหาอยู่ ซึ่งอาจจะติดปัญหาจาก เอ่อ เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาไหมนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าพอเขาอยากจะเจอเราจะนัดจะอะไรกันอย่างเงี้ย โอ๊ย โอ๊ย เราติดอะ งานเราเยอะ หรือบางที เอ้ย เนี่ยที่บ้านเรามีปัญหานู่นนี่นั่น คือมันเหมือนกับว่าเรา เขารู้สึกเหมือนกับว่ามัน มันไม่โอเคอะนะคะกับเรา อันนี้ต้องยอมรับว่า ว่าเป็นปัญหาเลยทีเดียวนะ มอง มองด้วยหน้าไพ่ ส่วนกับอีกมือที่สามนะคะ อัศวินถ้วยราชาเหรียญแน่นอนนะ รู้สึกดีกว่าแน่นอนนะคะ มันมีอารมณ์อยู่ตรงนี้ มีอารมณ์ มีความรู้สึกดี มันเป็นไพ่ถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนะ กับ The High Priestess เนี่ยแน่นอนนะ เอ่อ คนใหม่ๆที่เข้ามามันย่อมมีความหลงไหล มีความรู้สึกแบบหมกมุ่นกับเรื่องนี้ฟุ้งซ่าน แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้สินะ แต่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าโอกาสที่เขาจะเลือกคนคนนี้ก็มี แต่ มันมีไพ่ Hierophant ขึ้นมาด้วย นะคะ ถ้าสมมุติว่า คุณนะคะ เป็นคนที่มาก่อน นะ คุณเป็นคนที่มาก่อน แล้วแถวล่างเนี่ยเป็นมือที่สามที่มาแทรกความสัมพันธ์คุณ นั่นหมายความว่าที่แฟนคุณยังลังเลอยู่ตอนเนี้ย เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาเลือกคนคนนี้มันไม่ถูกต้อง นะคะ แต่ไอความหลงไหลที่เขามีต่อคนคนนี้ก็เยอะ นึกถึงความหลงไหลของ ของคนที่เจอคนใหม่ๆอะค่ะนะ เจอคนใหม่ๆ แล้วเขาอาจจะใกล้ชิดกว่าเราก็ได้ เราอะเป็นคนทางไกล แต่เราคบ แต่คบเราก่อนไงนะคะ แล้วความหลงไหลทางนี้เยอะ แล้วเขาก็รู้สึกดีมากด้วย อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ปัญหาคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วมันติด ติดที่ใจเขาอยู่ ที่เขายังลังเลอยู่ตอนนี้ก็คือ มันไม่ถูกต้องถ้าเขาจะเลือกคนนี้คือมันเหมือนมันขัดแย้งในใจเขาอาจจะเป็นคนที่อ่ะมันก็ก็ก็ยังมีความดีมีความยุติธรรมอยู่ในใจอะเนาะนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่านำไปประกอบการพิจารณาเท่านั้นนะคะถือว่าอาจจะมีรายละเอียดยิบย่อยที่แตกต่างกันออกไปนะถ้าสมมุติว่าคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเออเราสามารถที่จะแก้ไขเรารู้แหละว่าปัญหาของเขาคืออะไรปัญหาคือเราอาจจะไม่มีเวลาให้เขาเราไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับเขาเยอะหรือเราอยู่ห่างไกลเขานะคะแล้วก็ทัศนคติต่างๆนานานะที่คบกันเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องเอ่อขัดอกขัดใจเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยด้วยอาจจะเป็นคนสองคนที่นิสัยแตกต่างกันนะคะถ้าลดตรงนี้ได้หรือถ้าเราปรับตรงนี้ได้นะเราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าเขาจะให้โอกาสเราหรือเปล่านะคะเพราะว่าทางฝั่งนี้เขาก็ยังหลงไหลได้ปลื้มกันอยู่นะคะมันเหมือนมันเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันยังไงก็ไม่รู้นะคะไม่เขาไม่ได้อยากเสียฝ่ายนี้ไปนะคะแต่ว่าในส่วนของเราเองยังไม่ได้มีการตัดสินใจเร็วๆนี้นะคะอันนี้ก็ก็นำไปประกอบการตัดสินใจนำไปพิจารณาดูนะคะคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะ มาดูคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะ อ้าวตรงนี้ค่ะ สำรับที่สามมาดูกันว่า แฟนคุณนะคะตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีสามเหรียญนะคะสองถ้วย The Devil The Moon ค่ะ มีเสียงฟ้าร้องเข้าไปไหมนะคะ และก็เก้าไม้นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าแฟนคุณค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เขาเองเขาได้แต่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะเอ่อ คิดว่า เขา รักทั้งสองคนนะ <laughs> แล้วก็เหมือนกับเออรอดูสถานการณ์ก่อนซิจะยังไงหมกมุ่นฟุ้งซ่านมากแล้วก็ไม่ได้สบายใจนะคะแต่ก็ก็พยายามที่จะแบบว่าเอ่อรอการตัดสินใจของตัวเองนี่แหละแต่แต่ว่าอาจจะแบบว่ายังอยากที่จะรอพูดรอคุยมีอะไรก็คุยก็เคลียร์ปัญหากันนะคะแต่ความวุ่นวายใจอ่ะสูงมากแล้วก็ยังไม่ยังไม่เลือกเร็วๆนี้หรอกมันมี The Devil มี The Moon เขารู้ด้วยว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องนะคะเอ่อ การที่มีมือที่สามแต่ว่ามันมันห้ามใจไม่ได้มันห้ามใจไม่ได้นะคะอาจจะด้วยนิสัยของเขาคือเอ่ออาจจะมีเจ้าชู้หน่อยหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยระมัดระวังตัวเองนะคะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่านิ่งนะคะนิ่งแล้วก็อยู่ในช่วงของการรอพิจารณารอการตัดสินใจซึ่งวุ่นวายพอสมควรนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ คือต้องบอกว่าหน้าไพ่เนี่ยเอ่อเขายังไม่มีคำตอบให้กับตัวเองนะคะเขายังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยความรักของเขาจะเป็นยังไงเขารู้แต่ว่ามันวุ่นวายใจมากนะคะ มาดูมาลุ้นหน้าไพ่ระหว่างเรากับมือที่สามกันนะคะ เขารู้สึกกับเราอย่างไร The Lover ยังรักเราอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดจะเลิกลาด้วยนะ The Lover ต้องบอกว่า เอ่อ ไม่สามารถจะตัดเราออกไปได้ ทีนี้มือที่สามล่ะ เขารู้สึกอย่างไร หนึ่งเหรียญนะคะ อาจจะมีปัญหากันเล็กน้อยนะคะ กับมือที่สาม แต่ยัง แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เอ่อ ปล่อยวางจนหมดนะคะ เหมือนกับพยายามที่จะแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ หนึ่งเหรียญเหรียญหล่นจากมือแล้วนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ เหมือนกับมีปัญหาที่อาจจะแตกหักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเป็นอาจจะเป็นช่วงห่าง อาจเป็นช่วงที่กำลังพิจารณาอยู่ว่า เออ จะหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาอีกไหม หรือยังไงนะคะ ลอง ลองดูภาพแล้วลองพิจารณาตามไปด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเราจะเปรียบเทียบไพ่นะคะ ไพ่ที่ เอ่อ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะ กับ กับมือที่สาม ถ้าสมมุติว่าไพ่ของเราดีกว่า นั่นหมายความว่ามีแนวโน้มว่าเขาจะเลือกเรานะคะ ถ้าไพ่ฝั่งมือที่สามดีกว่า ก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะเอ็นเอียงไปทางนั้นนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ฝั่งเราค่ะ แปดดาบ ราชาดาบนะคะ หนึ่งถ้วย สิบไม้นะคะ แล้วก็เจ็ดไม้ มาลุ้นไพ่ในส่วนของมือที่สามกันค่ะ สักครู่ แล้วมือที่สามล่ะคะ อ่า The Chariot ค่ะ สองดาบ ก็สูสีนะ ราชินีถ้วยนะคะ เก้าเหรียญแล้วก็หกเหรียญ สูสีเลยทีเดียวนะคะ เอ่อ แต่ว่าถ้าแม่หมอมองด้วยหน้าไพ่นะ นะ สำหรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราอ่ะ มันมีทั้ง The Lover นี่นอน แน่นอนเนี่ยคือตัวหลักนะคะ มีหนึ่งถ้วยด้วย ยังรัก ยังรู้สึกดีนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ไม่แน่ใจว่าเราบล็อกเขาหรือเปล่า หรือบางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะคุยกับเรา แต่ว่าก็ไม่พร้อม อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เขาเหนื่อยพอสมควรเลยนะ มันมีทั้งสิบไม้เจ็ดไม้ค่ะ เขารู้สึกว่าระหว่างเรากับเขาอ่ะ มันมีแต่ปัญหา มัน มันยากในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มันเหนื่อยนะ แต่แม่หมอมองว่าเขาเองเขาพยายามที่จะแก้ไขอยู่นะ ไม่รู้สิ ให้ความสำคัญกับ The Lover กับหนึ่งถ้วย แต่ว่ามันก็มันมีปัญหาที่ ที่เขาแก้ไม่ได้อะ เจ็ดไม้เนี่ย ถ้าพูดถึงปัญหามือที่สามนั่นหมายความว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่ามือที่สามอ่ะอาจจะไม่ได้ไปไหนเร็ว แล้วเขาอาจจะไม่สามารถที่จะจัดการมือที่สามออกไปได้เนี่ยมันมีแปดดาบ แปดดาบบ่งบอกถึงว่าต่อให้เขารักคุณนะ มันมี The Lover มีหนึ่งถ้วย ต่อให้เขารักคุณ แต่การที่เขาจะแก้ปัญหาหรือเขาจะตัดมือที่สามออกไปนะมันยาก และตอนนี้เขายังไม่ยังมองไม่เห็นทางออกว่าเขาจะทำได้ยังไงนะคะ ส่วน ส่วนตัวเขากับมือที่สามนะคะ มี The Chariot ก็เหนื่อยพอกันนะคะ แล้วก็มีปากมีเสียงกันบ่อยๆด้วย ก็ไม่ได้ราบรื่นนะของเราเองก็ก็ไม่ได้ราบรื่นนะในความสัมพันธ์เนี่ยเอ่อมันก็มีส่วนที่เขารู้สึกว่าว่าเขาคบกันแล้วเขาก็เหนื่อยนะเหนื่อยอาจจะด้วยเรื่องงานหรือหลายสิ่งหลายอย่างหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็น ปัญหาจากคนรอบข้างทำให้เขารู้สึกว่าเออความสัมพันธ์กับเราก็ตึงเครียดกับมือที่สามก็ก็ลำบากเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลำบากมีราชินีถ้วยเขาก็รู้เขาก็รู้สึกดีกับมือที่สามในระดับหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีระยะห่างหน่อยนะคะมันมีทั้งเก้าเหรียญกับหนึ่งเหรียญ ใบเนี้ยนะคะแม่หมอรู้สึกว่ามันมีระยะห่างมันเขาเองเขาอาจจะตอนนี้อาจจะรักษาระยะห่างไว้เพื่อที่จะรอการตัดสินใจรอการทบทวนรอการที่จะคิดว่าอ่ะจะเลือกใครดีความรู้สึกที่มีต่อมีมือที่สามนะยังดีอยู่แน่นอนค่ะมันมีหกเหรียญแต่ว่ามันก็อาจจะต้องต้องมาดูกันว่าความรู้สึกที่มีต่อมือที่สามกับที่มีต่อเรานะคะอันไหนดีกว่าถ้าให้แม่หมอมองนะคะแม่หมอขอมองว่ามันมีโอกาสที่เขาจะเลือกเรานะคะแต่มันก็ยังมีปัญหาตรงที่ว่าต่อให้เขาเลือกเราแต่มือที่สามจะไม่ได้ไปไหนง่ายๆนะคะมันเป็นแปดดาบนั่นหมายความว่ามันมันยากที่จะแก้ไขมันยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นมันอยู่ที่ว่าเราแหละนะคะคนที่เลือกสำรับที่สามเราจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะค่อนข้างที่จะวุ่นวายแต่สำหรับชาแนลนี้นะคะแม่หมอให้หนึ่งเดือนนะคะกรอบเวลาหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้หนึ่งเดือนอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นหมายความว่าคนที่เลือกสำรับที่สามคุณอาจจะต้องอดทนอยู่กับสถานการณ์นี้ไปอีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยมาดูกันว่าเอ๊จะเห็นผลลัพธ์อะไรยังไงไหมนะคะอดทนไว้ก่อนนะคะมันก็เขายังไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรานะคะแต่ว่ามันยังแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆนะคะให้กำลังใจคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะอ่ะโอเคครบแล้วนะคะทั้งสามสำรับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะโอกาสหน้ามาเสี่ยงทายมาสนุกกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ